มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อบอวลไปด้วยรอยยิ้มและก็ความอบอุ่นสำหรับวันเกิดของนางเอกสายหวานแอฟทักษอร ปีนี้มีเซอร์ไพรส์จากคนพิเศษและก็ครอบครัวสุดที่รักร่วมกันฉลองอย่างอบอุ่นนะคะ โดยมีหนุ่มนนกุลร่วมเฟรมเพิ่มความฟินค่ะ พร้อมเค้กสองแบบสุด cute นุ่นน้องสาวของนนกุลได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่น บอกว่า Happy Birthday นะครับ แท็กไปที่แอฟทักษอรท่ามกลางคอมเมนต์ที่บอกว่าอบอุ่นมากค่ะ เพิ่งเคยเห็นเค้กกระต่ายกับหมีแบบแนบชิดคู่กัน อยากเก็บโชว์ไว้ในตู้เลยค่ะ ไม่อยากตัด น่ารักแล้วก็อบอุ่นเสมอ น่ารักทุกคนเลยค่ะ น้องๆน่ารักตลอดกับว่าที่พี่สะใภ้คนเก่งสุดสวย ดีต่อใจชาวด้อมสุดๆค่ะ หน้าตาดีกันทั้งบ้านสวยหล่อทะลุจอเลย น่ารักกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ ทางทีมงานเองขอให้คุณแอฟมีความสุขในวันคล้ายวันเกิดในปีนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ